ที่ 26 พฤศจิกายน 2566
สวัสดีค่ะมาซื้อข้าวกับฝรั่งเศสนะคะ
เมื่อช็อปสินค้าทุกแผนกยกเว้นแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า
อันนี้ข้าวก่ำ
สินค้าที่ร้านยาเพียวหลังหักคูปองและส่วนลดต่างๆแล้ว
นี่ได้อะไรบ้าง
โดยมียอดซื้อตั้งแต่ 700 บาทขึ้นไป รับส่วนลดทันทีมูลค่า 60 บาท และเมื่อมียอดซื้อระหว่าง
อ๋อมิลลี่อยู่ซื้อหก เออใช่ต้องกินข้าวงี้แหละ
1,300 บาทถึง 2,499 บาท
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกินข้าวแดงๆแล้ว
รับส่วนลดทันทีมูลค่า 110 บาท และเมื่อมียอดซื้อครบ
ข้าวสั่งหยดข้าวทำ 94 บาท
2,500 บาท รับส่วนลดทันทีแพ็คและนมผงสูตรต่อเนื่อง
อันนี้อันไหนกิโล same เหรอเท่ากันไหม
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสินค้าแล้วได้รับของแถม
1 กิโลนี่เท่าไหร่
กรุณาหยิบของแถมณจุดขายเพื่อเข้าขายและชำระเงินภายในใบเสร็จ
เท่าไหร่
1 kilo.
เดียวกัน เพราะของแถมจะถูกตัดในระบบเท่านั้นค่ะ
เหมือนกัน 1 กิโลเอานี้ดีกว่าเอานุชเอานี้ดีกว่า
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่บิ๊กซีสาขา
94
Shiny ดีกว่า
เพชรเกษมพิเศษสำหรับสมาชิกบิ๊กการ์ดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
นี่มันเสียแชร์
26 พฤศจิกายน
ไม่เอานี่พอสีแดง
2566 เมื่อช็อปสินค้าทุกแผนกยกเว้นแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า
นี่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 
สินค้าที่ร้านยาเพียว
81 บาทเอง same เลย
หลังหักคูปองและส่วนลดต่างๆแล้ว โดยมียอดซื้อตั้งแต่ 700 บาทขึ้นไป
Sami.
รับส่วนลดทันทีมูลค่า
แล้วทำไม 81 มันมีชีพไม่ชีพไงเราก็ดู
60 บาท และเมื่อมียอดซื้อครบ
อันนี้ข้าวบุรีรัมย์
1,300 บาทถึง
พนมรุ้ง
2,499 บาท รับส่วนลดทันทีมูลค่า 110 บาท
ทีหลังนี่ 59 บาท
และเมื่อมียอดซื้อครบ 2,500 บาท รับส่วนลดทันทีมูลค่า 200 บาท
Blanc.
จำกัดการแลก4คูณ4ต่อหมายเลขสมาชิกต่อท่านต่อวันค่ะ
ไป เราซื้ออะไรอีก
บิ๊กซีขอสงวนสิทธิ์สินค้ายกเว้นอาทิเช่น
ปลาร้า
สินค้าบิ๊กแพ็ค
ทีหลังมีน้ำพริกกะปิด้วยอ่ะ
และนมผงสูตรต่อเนื่อง
ดูน้ำพริกกะปิ
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสินค้าแล้วได้รับของแถม
ทีหลังดูไอ้อยากซื้อไปอ่ะกะปิ
กรุณาหยิบของแถมณจุดขายเพื่อเข้าขายและชำระเงินภายในใบเสร็จเดียวกัน เพราะของแถมจะถูกตัดในระบบเท่านั้นค่ะ
เฉลี่ยพริกกะปิไปไหม
ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่จุดบริการลูกค้า
น้ำจิ้มนี้ น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มนี้
บิ๊กซีห้างคนไทยหัวใจคือลูกค้าบิ๊กซีขอบคุณค่ะ
น้ำปลา เดี๋ยวซื้อน้ำปลาให้เชอรี่ก่อนนิดหนึ่งขวดเล็ก แซ่บนัว น้ำปลา ตำนัว เปิดพิสบาลเหรอ น้ำปลา เชอรี่ แต่มันจะหนักไหม เอาไปหนึ่งบูเตย
France 1 3
ดาวสองแล้วซีอิ๊วดำเออซีอิ๊วดำต้องเอาของไทย
200 bisous.
ถ้าไม่งั้นจะเอาขวดเล็กไป เดี๋ยวเราซื้อนี้อ่ะ นี่น้ำมันมะพร้าว โอ้โห ดูน้ำมันมะพร้าวดิ มาดูเครื่องปรุงนะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ เขียวหวาน ว่าจะซื้อ ทั่วของพิซซ่า น้ำพริกเผา เดี๋ยวมาซื้อพริกป่นนะทุกคน เฮ้ยข้าวคั่วด้วย
One year.
หนึ่งปี
11.
67อันนี้66
11 นี่เดือน 11
เออ เออ
One year, ok?
โอเค เดี๋ยวเอากะปิไปด้วย กะปิหมด โอ้ยกระเทียม หอม ถูกเนาะ เมกเอง อ๋อมีหมดแล้วนะ ชูรสเอาไหม นี่โจ๊ก ซื้อ ชูรส
It's not good for you, you no?
รู้ เอาหรือไม่เอา ก็เก็บไว้ใส่ส้มตำเหรอ คือเส้นที่นี่อร่อย ชนะ ก็จับกิน เออ โอ้1 ปี เออนี่เส้นนี้ใหญ่กว่า พึ่งไปนะ เดี๋ยวซื้อเต้าเจี้ยว พวกชา ไป กินนี้ ระวังเส้นกาเซ่แค่นั้นแหละ มาดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง มากินแม็ก โอ้ย เฮ้ยข้างหลังมี MK มีเสื้อผ้า เออเลิศอยู่นะ เอาไปดูก่อนเชลี่ ใหญ่มากเลย ไม่เคยเข้ามาดูเนาะ กว้างนะไปวัดใช่ไหม ไหนวัดไหน
Tiens.
เป็นฟู้ด ข้างในมีร้านอาหารเนี่ย
Ça.
อ๋อแล้วออกมาถนนนี่เนาะ ดงแซบ เข้าตรงนู้นแล้วก็ออกทางนี้ สวัสดีค่ะ มาดูของกินที่เราหอบกลับนะคะทุกคน คือมันเยอะมาก ปีนี้เราบอกแล้วว่าเราจะหอบของกินกลับ หอบข้าวเหนียว5 โล ข้าวหอม นี่ข้าวกล้องนะคะ5 กิโลนะคะ ยอมหนักจ้ะ แล้วก็ข้าวแดง ข้าวก่ำนะคะ กาแฟ <laughs> มะละกอ คือเจออะไรก็หยิบหยิบนะคะ อันนี้ แค่นี้แหละจ้า ขี้เกียจรื้อแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะมะขามป้อมเราเจอแล้วก็เอาไปด้วยจ้ะ
You come back or stay inside ici?
ใส่เลยก็ได้เดี๋ยวไอจะใส่ แค่นี้แหละ หนึ่งวันกับลูกจ้ะ เทเลย จัดสวยๆจัดสวยๆจะทำคลิป น่ากินเนาะ
นี่อะไร คือแค่อีตังมันแวะมา
กันกล้อง
ลง YouTube สายใต้
กี้ระวังรถ
ระวังรถ
ใส่แว่นกับแม่
โหหน้าซีดมาก
มิลลี่ ขนมจีนไหม ขนมจีนไหมเชอ ขนมจีน หิวขนมจีนไหม กินขนมจีนเดินก่อนไหม อุ้ยดูดิ กินไหม
กลับบ้านสั่งได้นะคะ
อยากกินอ่ะ เฮ้ยน้ำลายแตกกินไหมมิลลี่คนละจานจานแล้วค่อยเดินป้าเลยอุ้ยคนเยอะ ฮะ feel good นี่ไงสวยดีนะ ในเป้มัน ลี่มันมีขากล้องนะตรงนั้นอะ อ่ะมาจะให้ <laughs> กางเกงอะไอ้เสื้อน่ะ หาเสื้อใส่สักตัวหนึ่ง พวกกิ๊กอยากเดินอะไรไหมล่ะตามกันเนี่ยอุ้ยน่ารักอะ ไม่อยากได้ กี้
ให้ค่าเช่าที่ต่อวันเอง
หรอ ไม่อยากได้เงี้ยใช่ไหมหรือว่าไง
ก็เป็นเสื้อ
คือมาชอบแนวแนวเลือกสิ
ดีๆแล้ว
มันถูกนะเนี่ย
อ่ะ
<laughs> ขึ้นอันนี้แล้วกันตัวเท่าไหร่หรอ
ขายอยู่300ครับ
อ๋อ เอ้าแล้วที่เขียน60อ่ะ60ตรงนี้หรอ ก็ลองเต้นสิ ทิมชอบใส่ไอเหมียวอ่ะ
เราเรียกต่อไม่ต่อไม่เป็น
มิลลี่ต่อ
มีรูป
เนี่ยที่รักดูเสื้อก่อน
สวยนะตัว
หาเสื้อให้ไอหน่อยใส่เสื้อน่ะ เมื่อกี้ซีฮาเล่นั้นตั้ง300เนี่ย
เสื้อน่ารักอะเหมือนแบบไปเที่ยวเหนือ
เอากีรี่อยากได้ตัวไหน เอาเลือก
ไม่เคย
แต่ ไม่ได้ดูเกงขาบานของไอใช่ไหม กิ๊บไม่สนใจรีวายเหรอ
เออ
ถูกมากเลยอ่ะ
มาที่ใส่บัตร
หืม
เออเรา
เออเออ
ต้องตามหาที่ใส่บัตร
ใช่ใช่ นี่ไงกี้ นี่
ชอบหมา
สวยอ่ะ
เอาแบบตัวเล็กที่สุด
<laughs> เหมือนยุงกัดคออ่ะ <laughs> ตามหาเกง
หาย
คือ จริงๆนะ แต่งตัวข้างนอกสวยแต่ข้างในกางเกงในเสื้อในยานอ่ะ โอ้ยนาฬิกา พาวิลลี่มาเดินช้อปปิ้ง เนี่ยเสื้อคลุมไหม หนาวไหมตอนนี้แอร์ไม่หนาวแล้วเนี่ย คืออยากได้เส้นอ่ะ อุ๊ย ดูดิ
ของอี
ลี่
ไม่เห็น
กี้จะหากางเกงนั้นไม่ใช่หรอกี้ เกงที่ว่าจะซื้อต่อไอ้ลี่อ่ะ
อยู่ในเว็บเอาใน
ตามหาตะกร้าพลาสติก อ๋อวันนี้นี่ไงตัวละ100เองอ่ะ ถูกเนาะ ไม่ค่อยมีไม่ใช่หรอมีแต่กลางวัน คือรองเท้าหัวโตอ่ะ นี่วิลลี่ตัดผมไหม
มีอะไรให้ตอบ
อยากได้เสื้อเนี่ยที่ละเนี่ย2ตัว100เอง เอาไหม นี่ไหมเอาไหมกล้อง มาดูเสื้อมือสอง
ลองปรึกษาดีว่าจะกินขนมจีนตรงนี้
เชอรี่
แต่ตรงนั้นมันดูทำน่ากินเนาะแบบ
ยูลุก แต่มันเป็นเจ้าต่อกันมาไง
ที่ชอบแกงเผ็ดเนื้อ
เราไปอะ
ไม่หรอก
คนเยอะมาก
เอ้า
กี้
คือถ่ายแบบ
<laughs> พาลูกมาเดินเล่น ไม่ได้หิวอะไรไหม นี่ไงกินกล้วยไหม เอากล้วยทับไหม นี่ก็เอาไหมกี้ไหมเอาไหม
เออน่าสนใจนะ
เออ
กิน จะเซลฟี่ละ
ฮะ
มานี่
บิงซู39เหรอ เอาไม่กิน
ไม่เราจะได้เดินผ่านแค่คำเดียวกันช่วยกัน
น่ากินมาก
ฟ้า
อะไร กล่องเท่าไหร่ 55 เอง
ซื้อไว้กินพรุ่งนี้ปะ ไม่ต่อ ต้องตอบว่าได้
โอ้ย มีของกินเยอะเกิน เอามิลลี่ไปไหน เอามิลลี่ไปร้านขนมจีนแล้วเหรอ
เอาไง
เออกินขนมจีนไป ไหนมิลลี่ไปไหนอะอีกแล้ว มิลลี่ กินขนมจีนแล้วก็เดินดูเดอะแซมนี่ไมโล กินวามิเส้นก่อน มาเอาอะไรมาสั่งกันเลยทุกคนกินเลย เชลีอยู่เอา นะ มิลลี่
ฝั่งนี้จานละ100นะ ไปฝั่งนู้นจานละ50ฝั่งนี้จานละ100สินค้าเลยลูก
อะไรกี้เอาแกงเนื้อ เชลีชัวครัว ของมาล่า
Very spicy.
กินได้กินได้กินได้แซ่บ ของใต้อร่อย อยากกินทุกอย่าง เลยค่ะเพราะว่าเขาปิดประเทศเขาเพิ่งเปิด อร่อยเนาะมิลลี่ วันนี้กินขนมจีนเนาะแซ่บๆ ดูผักเลยเพียบเลย หมน ดูมิลลี่เหงื่อแตก
ต้อง มาก็ไม่ต้องใส่แอปดิ
นี่จะพูดทำไม กินช้อนกับช้อน
รู้ว่าแล้วอีพี่ลาล่าคือไม่ส่งสคริปต์มาให้ว่าจะสัมภาษณ์เราว่าไง
วันนี้
เออมันเป็นไง แล้วเราจะตอบยังไง มันเห็นว่าเราคนกันเองไง
นี่มาถ่ายคลิปอะเนินทาคนอะ
จริง
ขนมจีน
หรือจะบีบก่อนเข้ารายการ ทันเหรอ
ไม่เรียกผักกาดมากินเล่น เผ็ดใช่ไหม
จานเดียว 60
ก็เป็น 100 200 250น้ำขวดเท่าไหร่
อันนั้นเกณฑ์นี้60ค่ะคุณลูกค้า
อ๋อนะ60 100 200นี่รีคิดสิ
ค่ะ
อันนี้น้ำไม่เกี่ยวนะคะ
260
อันนี้น้ำไม่
น้ำกี่ขวดคะ
สองสี่
4 ขวดนะคะ40 300พอดีค่ะ
300พอดี
300ค่ะสัก
อร่อยสะใจมาก ไปหากินของหวานเถอะ <laughs> มากเลยอ่ะเผ็ดแต่อร่อยนะ <laughs> โอ้ยอย่า ที่รักเดี๋ยวก่อน ดูมะเขือดิที่รัก ดูดิจะถ่ายคลิปวิลลี่มันเป็นนิสัยอย่างเงี้ย
หีกี่ได้ถามไม่
เดี๋ยว กินไหมกินไหม
ตอนแรกชีตัด เนื้อให้สั่ง
เขือไหมเหรอ
เอ้าเขาอาจจะแบบอาจจะเนื้อให้ก็ได้
มีอีกที่น่ะ เออ อยากกินไหม ของดิบๆอ่ะ
กุ้ง
อุ้ยทำไมสวยจังอ่ะ
ไม่
แกจะต้องเอาขนมจีนปากหม้อ โอ้โหขยายสาขาอยากรู้
ร้าน
อ๋อลี่กินไม่เป็นหรอ
กินเป็น
ขายยังไงคะปากหม้อ
ได้อ่ะ
ชุดละ10 บาทวิเกียน อันละ10 บาท อ๋อ เอาไหมกี้ ไม่กินหรอรีบครับปะ
อร่อยนะถ้ารสเผ็ด
ก็เอาไหม
อะไรอ่ะ
เออนี่
วิลลี่มาขายแบบนี้ไหม
บิลลี่คิดอยู่นะ ของกินเยอะจริงๆป๊อปคอร์นลิเชอรี่ป๊อปคอร์นไหม เนี่ยมันมีน้ำแดงน้ำอะไรอ่ะมันมีบิงซูที่ปุกกี้นี่แหละปะ
อ๋อ
นะครัวสเต็กอะไรอ่ะ
สมมติแม่จะเปิดร้านส้มตำถ้าสมมติว่ามาจะเปิดร้านส้มตำมาจะตั้งชื่อร้านว่าอะไร
ก็ ส้มตำไส้ไหล กินแล้วไส้ไหล
เออ
ตำกี่ลุก นี่ไง
อ๋อ ที่เหมือนแบบใช้ขายไง
อ๋อ เอาอุ๊ยผ้าห่ม200 บาทเอง เนี่ยผ้าห่ม200 บาท
ตลกอ่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหมไปหาเสื้อก่อน ไปหาเสื้อก่อน
ทำไมกล้องมันช้าๆอ่ะ
เน็ตไม่มี <laughs> เน็ตหมด กล้อง หาซื้อเสื้อตัวหนึ่งก่อน
<laughs> แอบอะ มาเก่งอ่ะ
เออมาตัวเองยังไม่ได้เสื้อเลยนี่
เออหาให้หน่อย ได้เสื้อมือสอง
เออที่กี้เคยคิดนะถ้าสมมติว่ามาไทยอ่ะจะทำให้มาได้ลงคลิปให้ได้แต่สุดท้ายได้มากกว่านั้น
คลิปไหม ลงข่าวเลยใช่ไหม
ไม่มันคือฉันจ้ะ
เออ ช่วยมา
ลงข่าว ไหมพรุ่งนี้มันจะมาจริงไหมหรอก
เอออยากท้ออ่ะ ไปทวงเลยนะ ค่าซื้ออะ
ไปติดตามในไทยรัฐกับ ข่าวสดแล้วก็อมรินทร์
แล้วอย่างนี้เงินที่ค่านั้นเก็บไว้ซื้อหวยเหรอ
เฮ้ยไลฟ์สด
ยังถาม
หาเสื้อผ้าให้หน่อยวิลลี่หน่อย เดี๋ยวพาชีวิตพี่ๆก่อน หาเสื้อผ้า หมอไก่เป้
ทางขวา
หันทางขวามา ขอไทย ทาหนึ่งซองเหรอ
ควันออกมา มาเก่ง ที่ทำเป็น
เฮ้ยกินกันนะ กินไหม กินไหมกินไหม ใครจะกิน ใครจะกินหมู ใหญ่กินไหม <laughs> อยากหอมให้เป้อยู่นะไอเป้มันชอบกินสาหร่าย
ชิม
ไม่เอา
ลบ
ไอ้คนมาเยอะๆ จุดพูดใช่ไหม
ฮะ
บัวทองพระปิ่นเกล้า เออวันนี้ถนนโล่งๆหน่อยเนาะ เออ ถึงละ กี่นาที
Serrez à droite vers Souvarna.
30 ชานชาลาที่หนึ่ง มาส่งรถจ้า มาแต่เช้านะจ๊ะ คนมาทำงานสนามบิน มาส่งรถแล้วจ้า กุลู รถเช่า ตรงนี้นะตั้งแถวรถเช่า